สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับผมคือเก่าเนาะครับผมเนาะ ช่องอั๋นโด้สุขะคนบ้านนาพี่น้อง ก็มาไฮ่มานา อยู่ไฮ่อยู่นาครับ นอนนา ตกกล้าครับ ตกกล้าไว้แล้วครับ หว่านบ่ทันแล้ว น้ำหลายพี่น้อง มาอีก ตกสองมื้อ เสือเตี้ยหว่านข้าวไว้ 17 ไร่ก็น้ำท่วมเบิดครับ นกเป็ดยองอยู่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ติ๊กชิโร่กำลังทำตกกล้าให้คุณพ่อครับผม น้ำเต็มสระแล้วครับ เต็มสระเลย ครับผม บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตคนบ้านนอก หรือว่าชนบทนั่นเอง อยู่กับท้องไฮ่ท้องนา <laughs> ตกเมื่อวานนี่ก็หว่านไว้น้ำก็ท่วมแล้วพุ้น คันมาอีกบัดนี้ก็เรียบร้อย ดำอย่างเดียวครับ ดำไหวบ่บาดเนี่ย สิดำไหวหรือเปล่า พอแล้วบาด ติ๊กชิโร่ ออกเลย ออกเลย ติ๊ก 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 ติ๊กล้อ ติ๊ก ถอยหลังไปเอาแล้วออกเลย ถอย ถอยไปพุ้น ออกมาพี้เลย โอเคแล้ว ถอยเก็บแจออกมาเลย งามเลยพี่น้องเอ้ย ออกเลย ออกมาเลย แล้ว ออกมา ไปโน่นบัดนี้ ออกมา โอ้ย จะดับมันทำไมล่ะ ไปโน้นเลย งามอยู่ว่ะบ่งามก็ถอยลงไปเอา ไปข้างล่างพี่น้องบัดนี้ ป่าบอนอย่าลืมแห่เด้ แพร่อย่าลืมพัตเตอร์ มันอยากออกพี่น้องมันอยากออกไปไข่ละ ตะกร้า วานนี่น้ำท่วมเลย <laughs> ตะกร้า ปรู ไปงอกสูบออกแล้วครับ ฝนมันดีอ่ะ ฝนดียังเลย เสียเตี้ยก็ไปทำงาน น้ำท่วมแล้วนะเสียเตี้ย นี่ปั้นตมมาเลยพี่น้อง ที่พอดี ขามามาบ ปั่นรอบหนึ่งเอาเลยครับ ปีนี้ฝนมาไวครับพี่น้อง มาไวน่าจะไปไวหรือเปล่า ถ้ามันแดดมันเฮ็ดดินเฮ็ดอันละโงกเฮ็ดหยังก็ออกแล้วครับเฮ็ดปวก ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับผม ฝากรับชมเด้อครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเด้อครับผม อั๋นโด้ สุขะ คนบ้านนา สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ